รักต่างวัยควงแขนถ่ายพรีเวดดิ้งหวาน สวยหล่อเหมาะสมกันมาก ก่อนอื่นก็คงต้องแสดงความยินดีกับอดีตหนุ่มสุดฮอตในยุค 90 เต๊ะ ศตวรรษ ที่มีข่าวดีกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 22 ตุลาคมนี้แล้วล่ะค่ะ กับแฟนสาวนอกวงการแจ็คกี้ แพรวไพลิน สาวสวยดีกรีแอร์โฮสเตสสายการบินดัง ซึ่งคู่นี้มีอายุห่างกันกว่า 11 ปี ล่าสุดก็มีรายงานว่าเต๊ะ ศตวรรษเนี่ยเตรียมจูงมือแฟนสาวแจ็คกี้ เตรียมจดทะเบียนสมรสในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ เขตวังทองหลาง และจะมีงานแต่งช่วงบ่ายวันที่ 22 ตุลาคมที่คริสตจักรที่2 สามย่าน และล่าสุดว่าที่บ่าวสาวนั้นก็ได้ควงกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหรู สาดออร่าความสวยความหล่อเนี่ยเหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยกเลยล่ะค่ะ ร่วมแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ